สามชั้นจุกๆ แน่นๆเลยทุกคนนี่ค่ะคำใหญ่ๆ ปักหมุดร้านชาบูปิ้งย่างที่หนองคายทานทุกอย่างในร้านได้ไม่อั้นเลยทุกคนในราคาเพียง 289 บาทที่ยูโซกิวค่ะ พิกัดนะคะเดี๋ยวหนูอ้อมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนมีโต๊ะให้นั่งเยอะมากเลยค่ะ เราจะได้หม้อแบบ 2 แบบเลยนะเธอจะได้ทั้งแบบปิ้งย่างนะคะ แล้วก็จะเป็นหม้อชาบูกลิ่นน้ำซุปคือแบบนั่งตรงนี้หอมมากเลยนะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มบาร์บีคิว น้ำจิ้มซุกี้ แล้วก็น้ำจิ้มชาบูนะคะ ทุกคนคะดูเนื้อเนื้อเขาก็คือแบบหั่นมาให้สไลด์มาให้แบบนี้เลย มีทั้ง 3 ชั้นนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อสันนอกสันใน มีครบหมดเลยทุกคน หมู 3 ชั้นแบบเป็นชิ้นๆแบบนี้เขาก็จะหั่นมาให้เราเลยนะคะ บ่ต้องมาตัดให้เมื่อยมือเนาะ3 ชั้นชิ้นเบิ่มๆนะคะ อร่อย หมูนุ่มน้ำจิ้มเด็ดมาก ทุกคนร้อน ตามด้วยนี่เลยนะคะ พริกหยวก หมูนะคะ ขอเป็นจุ่มแล้วกันรอบนี้ หมูชาบูนะคะทุกคน เอาลงไปแบบนี้เลย โอ้ชิ้นใหญ่มาก โอ้ยดูควันทุกคน ร้อนๆเลยนะคะ แซ่บๆเลย น้ำจิ้มดีมาก หมูดีมาก เนื้อดีมาก นุ่ม บุฟเฟ่รวมน้ำ refill เติมได้ไม่อั้นนะคะทุกคน มีน้ำเยอะมากทั้งโค้กเป๊ปซี่หรือว่าจะเป็นน้ำผลไม้ แล้วของหวานเขาก็จะมีไอติมด้วยนะคะ มีหลายรสชาติมากเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นสบายนางนะคะ แล้วก็จะมีหมูด้วยทุกคน มีชีสด้านบนด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นหมึกกรอบ มีเส้งจีมีกุ้งนะคะ หมูยอ อุ้ยอันนี้เธอมีไส้ด้วย ไส้นี่คือแบบกินกับหมาล่านะทุกคน น้ำซุปหมาล่าแซ่บมาก ดูปลาหมึกก็เสิร์ฟตัวใหญ่ๆ ตัวโบโบเลย สามารถสั่งได้ไม่จำกัดทานได้ไม่จำกัดในเวลา 2 ชั่วโมงนะคะ หมาล่านะคะ เราใส่ไส้ลงไป น้ำจิ้มนะคะ โอ้โหร้อนมากเลยนะทุกคนเนี่ย น้ำซุปหม่าล่าดีมาก หอมมาก อันนี้หอมไม่คาว สะอาดทุกคน อันนี้นะ อร่อย หมึกสายตัวใหญ่ๆ เบิ่มๆ ลงไปเลยจ้า โอ้โห ใหญ่มาก หมึกกรุบๆกรอบๆเด้งไม่มีกลิ่นคาวเลยทุกคน อร่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นเนื้อนะคะ เนื้อลงไปด้วย แผ่นเบิ่มๆ นี่เลยค่ะ มาแล้วทุกคน จิ้มน้ำจิ้มนะคะ เนื้อนุ่มมาก เดี๋ยวเราจะมาลองกินน้ำจิ้มบาร์บีคิว อันนี้เป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิวนะคะทุกคน น้ำจิ้มบาร์บีคิวจะออกแบบ เค็มๆหวานๆนิดนึง แต่อร่อยไม่เผ็ด อันนี้ก็จะเป็นเซตแบบลูกชิ้นนะคะ จะเป็นเซตลูกชิ้น อันนี้ก็จะเป็นชีสเนาะ มีลูกชิ้นปลา โอ้มีเยอะแยะเลยอะ เยอะมาก น้ำซุปก็จะมีความแบบหอมๆนะคะทุกคน น้ำซุปน้ำดำหอมมาก หม่าล่าก็คือหอม รสเข้มข้นนัวกลมกล่อมเลยทุกคน สำหรับใครนะคะที่อยากจะตามหนูอ้อมมาทานชาบูปิ้งย่างที่ร้านยูโซกิลนะคะ ในราคาเพียง 289 บาท ทานได้ทุกอย่างในร้านเลยนะทุกคน ในเวลา 2 ชั่วโมงนะคะ สามารถตามกันมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูอ้อมจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ อย่าลืมตามกันมาเยอะๆนะคะ